BENZ NK The Final Call นะครับ โอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยนะครับ
รถจัดหนักจัดเต็มสูงสุด 500,000 บาท วันนี้ถึง 29 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ www.benzk.com นะครับ เรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกันกว่า 200 คันเลยนะครับ ห้ามพลาดกันเลยนะครับ
มากันแล้วนะครับ กับ Mercedes-Benz CLE 53 AMG Coupe นะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่คันนี้ห้ามพลาดนะครับ ไมล์น้อยที่สุดในตลาดแน่นอน แล้วราคาดีที่สุดแน่นอนนะครับ กับรุ่นนี้นะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ New Mercedes-Benz CLE 53 AMG Coupe นะครับ กับตัวรถคันนี้ปี 2024 เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 3,800 กิโลเท่านั้นเองนะครับ warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand ก็ยังมีถึงเดือน 10 ปี 2027 ด้วย กับราคาปกตินะครับที่ตั้งอยู่ที่ 4,990,000 บาทนะครับ แต่สำหรับเดือนนี้ BENZ K The Final Call นะครับ ราคาพิเศษคันนี้เพียง 4,690,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาคันนี้อยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ตัว body ต่างๆเนี่ยออกแบบมาแบบเป็น wide body ตัวชุดแต่งนะครับด้านหน้าเป็น AMG Sport Package กระจังหน้าเนี่ยตัวนี้ก็ได้เป็นแบบ GT Sport นะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยเนี่ยมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ แล้วก็กล้องแบบ 360 องศาด้วย ไฟหน้าเป็นดิจิตอล LED นะครับ เป็นไฟระบบใหม่ให้ความสว่างและคมชัดมากกว่า Multi Beam LED นะครับ ในส่วนของล้อด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อของ AMG เลยนะครับ แต่ว่าสีตัวนี้จะเป็นสีดำด้านเป็น matte black นะครับ แล้วก็ไซส์ของล้อให้ไซส์ขนาดถึง 20 นิ้วด้วยคาลิเปอร์เบรกตัวนี้เป็นคาลิเปอร์เบรกของ AMG เลยนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ขับสนุกแน่นอนนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 3,000 turbocharge นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ 449 แรงม้านะครับ ระบบการขับเคลื่อนเป็นแบบ 4MATIC นะครับ แล้วสีตัวรถคันนี้นะครับมาพร้อมด้วยสี Alpha Grey นะครับ เป็นสีใหม่ของ Mercedes-Benz เลยนะครับ เป็นสีที่สวยมาก และยังมาพร้อมด้วยการตกแต่งที่เป็น Night Package รอบคันเลยนะครับ ก็จะเพิ่มความสวยความสปอร์ตที่มากขึ้นด้วยนะครับ แล้วสีตัวนี้ต้องบอกว่าหายากมากนะครับ ถ้าเป็นรถใหม่ตอนนี้ก็จะมีแค่สีทั่วไปสีขาวสีดำแต่สีตัวนี้จะหายากมากนะครับ หลังคาทุกอย่างเป็น Panoramic Glass Roof เลย สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้เลยนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันประตูก็มาพร้อมด้วย keyless นะครับ ล็อกรถเปิดรถเนี่ยไม่ต้องใช้กุญแจ ส่วนของประตูแน่นอนรถสไตล์คูเป้ก็เป็นแบบ frameless ระบบความปลอดภัยด้านข้างนอกจากกล้อง 360 องศาแล้วก็มีระบบ Blind Spot ด้วย และส่วนของด้านท้ายนะครับก็ตกแต่งตัว AMG Spoiler นะครับจากโรงงานเลยนะครับ แต่ที่สำคัญตรงนี้เลยจุดเด่นเลยคือปลายท่อนะครับ ตัวนี้เป็น diffuser ปลายท่อคู่นะครับ ระบบของเสียงท่อเนี่ยจะเป็น AMG Performance Sound เลยนะครับ แล้วก็ตัวของเสียงท่อนะครับจะมีโหมดของท่อไอเสียเนี่ยจะมีอยู่ 3 โหมดนะครับ มีโหมดสปอร์ตแล้วก็มีมอเตอร์สปอร์ตแล้วก็ Emotive นะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนเสียงท่อนะครับตามความต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็ฝาท้ายทุกอย่างเป็นไฟฟ้านะครับ มาพร้อมด้วยระบบ kick sensor สามารถเตะเปิดเตะปิดได้ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างนะครับ ไม่ได้เล็กเลยนะครับสำหรับตัว CLE คันนี้นะครับกระเป๋าเดินทางเนี่ย2ใบก็ยังใส่ได้แบบสบายๆเลยเอาว่าตัวรถคันนี้นะครับ คันเดียวคันแรกของทาง BENZ NK นะครับคุณลูกค้าท่านใดที่เรามองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับห้ามพลาดนะครับสามารถสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือสนใจรถคันอื่นทาง BENZ NK ของเราสามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ www.benzk.com นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกันกว่า 200 คันเลย เข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับ Mercedes-Benz CLE 53 AMG Coupe คันนี้ต้องบอกว่าเท่สวยแล้วก็ดูสปอร์ตมากนะครับทุกอย่างใหม่หมดเลยในเรื่องของการดีไซน์นะครับตัวเบาะนี่ครับเป็นเบาะหนัง Nappa นะครับโลโก้ AMG ตัดสลับด้วย Alcantara เดินด้ายแดงนะครับ เบาะนั่งกว้างกว้างกว่าตัว AMG รุ่นเดิมๆด้วยนะครับกว้างรู้สึกนั่งสบายแล้วตัวเบาะเนี่ยมีความนุ่มหวานนะครับแล้วก็ตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยก็สามารถบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่และคนนั่งได้ 3 ตำแหน่งด้วยนะครับมีเบาะร้อนเลยนะครับสำหรับคู่หน้าพวงมาลัยนี่ครับเป็นพวงมาลัย AMG Multi Function ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับสวยงามมากเป็นหนังแล้วก็ตัดสลับด้วย Alcantara นะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับตัวนี้ยังสามารถปรับเปลี่ยนโหมดนะครับจากพวงมาลัยได้เลยนะครับ Dynamic Select นะครับมีโหมด Comfort มี Sport มี Sport Plus นะครับแล้วก็มีโหมด Race ด้วยนะครับสำหรับการแข่งเลยแล้วก็ที่สำคัญตัวรถคันนี้ยังสามารถปรับในเรื่องของการ drift ได้ด้วยนะครับตัวหน้าจอตัวนี้เป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยสามารถปรับเปลี่ยนตัว display ได้นะครับมีสปอร์ตมีคลาสสิกแล้วก็มี super sport นะครับคุณลูกค้าชอบหน้าจอแบบไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนความต้องการได้เลยนะครับหน้าจอตัวนี้แน่นอนครับก็เคยเห็นหลาย ๆ รุ่นอยู่แล้วสำหรับรุ่นใหม่พร้อมด้วยระบบ touch screen นะครับแล้วที่สำคัญตัวนี้ยังรองรับระบบแอปพลิเคชัน Apple CarPlay Android Auto ด้วย Wireless Charge มีมาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ฟังก์ชันของตัวหน้าจอนะครับก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนไฟ Ambient Light ได้ถึง 64 โทนสีด้วยนี่ครับคุณลูกค้าชอบสีไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนโทนสีตามความต้องการได้เลยนะครับหรือจะเอาเป็นแบบ multi เป็นแบบหลากสีก็ได้นะครับคุณลูกค้าก็ชอบแบบไหนก็สามารถปรับไปเลย แล้วก็แน่นอนนะครับรถที่เป็น AMG ก็จะมีโหมดที่เป็น performance ให้เราเข้ามาดูได้นะครับ ในเรื่องของการขับขี่วงเลี้ยวนะครับ องศาการเบรกทุกอย่างนะครับ เราสามารถดูได้ ดูเครื่องยนต์ก็ได้ครับ แรงบิดนะครับ ความร้อนของน้ำมันเครื่องนะครับ ทุกอย่างสามารถดูที่ค่า performance ของตัวหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับ นอกจากดูในส่วนของเครื่องยนต์แล้วนะครับ ก็จะมี IWC คือเป็นนาฬิกานี่ครับดีไซน์ เนี่ยเราสามารถจับในส่วนของการ speed ออกไปได้นะครับ เป็นวินาทีเลยเราหยุด reset ได้ ก็ถือว่าเป็น option ที่เพิ่มเข้ามาสำหรับตัวเครื่องยนต์ที่เป็น AMG นะครับ เอาเป็นว่าตัวรถคันนี้นะครับ Mercedes-Benz CLE 53 AMG Coupe คันนี้นะครับ เป็นรถที่สวยและไมล์น้อยที่สุดในตลาดนะครับ กับตัวรถคันนี้ปี 2024 เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 3,800 กิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ แน่นอนก็มาให้มาแบบครบเลยคือเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับ มีลำโพงทั้งหมด 17 ตัวนะครับโหเสียงใสแน่นอนนะครับ แล้วก็ส่วนของเบาะหลังนะครับ กว้างกว่าตัว C Coupe แน่นอนนะครับ นั่งสบาย เพราะตัวหลังคาเนี่ยจะสูงกว่าตัว C Coupe ด้วยเอาเป็นว่าตัวรถคันนี้นะครับ ปีใหม่ไมล์น้อยกับราคาที่ดีที่สุดนะครับ กับ Mercedes-Benz CLE 53 AMG Coupe คันนี้นะครับ ตัวรถคันนี้ปี 2024 เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 3,800 กิโลเท่านั้นเอง warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand ก็ยังมีถึงเดือน 10 ปี 2027 นะครับ กับราคาปกติอยู่ที่ 4,990,000 บาทนะครับ แต่สำหรับเดือนนี้ BENZ NK The Final Call นะครับ ราคาพิเศษคันนี้ 4,690,000 บาทเท่านั้นเอง คุณลูกค้าท่านใดที่ลองมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ คันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับผม BENZ NK The Final Call นะครับ ราคาพิเศษคันนี้เพียง 4,690,000 บาทเท่านั้นเอง คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังตามหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ คันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ